เก็บโคตรเร็วเลย
เอาไว้กว่า จริงๆนั่นหน้าปกสี่สีหาโคตรยากเลย
หน้าร้อยห้าสิบสาม
ไม่มันติดกันมีสามหน้ามีสามเล่มติด
ตั้งแต่ข้อสี่หกครับน้อง
โอเค
แค่นี้นะครับสูตรที่เกี่ยวข้องกับผู้นามที่น้องๆม สอง สมควรจะท่องจำ
ครับ
ก็คือกำลังสองสมบูรณ์จำนวนสองสูตร และผลต่างกำลังสองอีกหนึ่งสูตรนะครับ
อย่างนี้
กำลังสองสมบูรณ์เนี่ยจะอยู่ในรูป a บวก b ทั้งหมดกำลังสอง มีค่าเท่ากับ a กำลังสองบวก สอง เอ บี บวก b กำลังสอง บวก สอง เอ บี บวก b กำลังสอง ต่อไปนะครับ a ลบ b ทั้งหมดกำลังสอง
เพิ่มเก็บเพิ่มเก็บ
เท่ากับ a กำลังสองลบ สอง เอ บี บวก b กำลังสอง และสูตรที่สามนะครับคือสูตรผลต่างกำลังสอง ผลต่างกำลังสองมีสูตรว่า a กำลังสองลบ b กำลังสอง เท่ากับ a ลบ b คูณ a บวก b a ลบ b คูณ a บวก b นี่คือสามสูตรนะครับข้อที่สี่หก ในข้อสี่หกเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราต้องใช้สูตรที่สามนะครับดูนะ สิบสอง a ส่วนด้วย b ลบสี่ คูณด้วย b กำลังสองลบ c กำลังสอง ส่วนด้วย สิบห้า a กำลังสอง อ่านี่คือโจทย์นะครับ น้องๆครับไอ้ตรงนี้เนี่ยครับไอ้ b กำลังสองลบ c กำลังสองเนี่ยเดี๋ยวเราต้องใช้สูตรที่สาม ใช้สูตรที่สาม อ่าเดี๋ยวพี่จะตัดทอนสิบสองกับสิบห้าก่อนนะครับโดยใช้แม่สาม สามสี่สิบสอง สามห้าสิบห้า โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ย b กำลังสอง ลบ c กำลังสองเนี่ย จากสูตรที่สามนะครับหน้ากำลังสอง ลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง เพราะฉะนั้น b กำลังสองลบ c กำลังสองจึงมีค่าเท่ากับ b ลบ c คูณกับ b บวก c แล้วส่วนด้วยด้านล่างก็จะเหลือ ห้า a กำลังสอง โอเคนะครับ แค่นี้ b ลบ c กับ b ลบ c ก็จะตัดทอนกันหมดไป b ลบ c มีค่าเท่ากันนะครับตัดทอนกันได้หนึ่ง เห็นไหมครับ อ่าแค่นี้นะครับด้านบนมันก็จะเหลือสี่ สี่ เอ นะครับ คูณด้วย b บวก c ส่วนด้วยด้านล่างเนี่ยจะเหลือห้าคูณ a กำลังสองเดี๋ยว a กำลังสองเนี่ยพี่เขียนขอเขียนแยกเป็น a คูณ a นะครับเพราะเดี๋ยวเราจะตัด a กำลังสองขอแยกเป็น a คูณ a เห็นไหมครับแล้วเราก็ตัดเลย a กับ a ตัดกันหมดไป คำตอบข้อนี้จึงตอบสี่คูณกับ b บวก c ส่วนด้วย ห้า เอ ข้อ สี่สิบหกจึงตอบช้อยสองครับ อ่านี่คือแนวโจทย์เรื่องการคูณเศษส่วนพหุนามนะครับ สอง เอ็ม กำลังสอง ลบ สี่ เอ็ม ส่วนด้วย p ลบ q นะครับ คูณด้วย p กำลังสองลบ q กำลังสองไอ p กำลังสองลบ q กำลังสองนี่แหละครับ เดี๋ยวเราจะสามารถใช้สูตรที่สามก็คือสูตรผลต่างกำลังสองได้นะครับ อ่าน้องๆครับ แต่ว่าไอตัวแรกเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะต้องใช้คุณสมบัติการแจกแจง น้องๆครับให้เรานำสองกับสี่เนี่ยไปหาหอรม สองกับสี่หอรมคือหารร่วมมากสองกับสี่หอรมคือสอง ให้เราดึงสองมา นอกจากสองนะครับตรงนี้มี m กำลังสองคือ m คูณ m ตรงนี้มี m ตัวเดียวให้เราดึง m ออกมาด้วย จากคุณสมบัติการแจกแจงที่เราเรียนตอนประถมนะครับพอเราดึง สอง เอ็ม ออกมา ผลแรกเนี่ยเลขสองก็จะหมดไป แต่ m กำลังสองเนี่ยพอเราดึงออกมาตัวหนึ่งมันยังคงเหลือตัวหนึ่ง ในขณะที่พจน์ที่สองนะครับคำว่าพจน์ในวิชาคณิตศาสตร์เรื่องพหุนามจะให้เครื่องหมายบวกลบนะแบบนี้เขาเรียกว่ามีสองพจน์พอเราดึง m ออกมาแล้วนะครับเราดึงสองออกมาเราก็กลับไปคิดว่าสองคูณอะไรกลับไปได้สี่ก็คือคูณสอง นี่แหละครับน้องๆครับถ้าน้องๆแจกแจงกลับเข้าไปเนี่ยมันจะได้เหมือนเดิม ต่อไปนะครับ p ลบ q ด้านล่างก็จะเหมือนเดิม แล้วคูณก็ยังเหมือนเดิม จากสูตรนะครับหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้หน้าลบหลัง คูณหน้าบวกหลัง แค่นี้ด้านล่างนะครับจะแนวคิดคล้ายๆกับเมื่อกี้นะครับให้น้องถามตัวเองว่าห้ากับสิบพอรมคืออะไร ห้ากับสิบพอรมคือห้า ให้เราดึงห้าออกมานอกจากห้านะครับเรายังต้องดึง m ออกมาด้วย นะครับ พอเราดึงห้าออกมาพจน์แรกห้าก็จะหมดไปแต่พจน์แรกมันมี m กำลังสองเราดึงออกมาแค่ตัวเดียว เราต้องเขียน m เพราะเดี๋ยว ห้า m คูณ m จะได้ ห้า m กำลังสองเหมือนเดิม เพราะ ห้า m คูณ m จะได้กลับไปเป็น ห้า m กำลังสองเหมือนเดิม น้องครับพจน์ที่สอง m หายไปแล้ว แต่มันมีเลขสิบเลขสิบเนี่ยเกิดจากห้าคูณสองได้สิบเราจะต้องเขียนลบสอง อ่าดูนะครับดูให้ดีนะครับ และเดี๋ยวเราก็จะตัดทอนตัดทอน ตัดทอนตัดทอน ตัดทอนตัดทอน เริ่มการตัดทอนครับ p ลบ q ตัดทอนกับ p ลบ q ตรงนี้ m นะครับตรงนี้ก็ m มันอยู่รูปการคูณหมดเลย อ่า m กับ m ตัดกัน ยังไม่พอครับ m ลบสองก็ยังมีทั้งบนและล่างครับตัดทอน m ลบสองข้างบน และ ข้างล่างครับ สรุปแล้วคำตอบข้อนี้ครับด้านบนเหลือเลขสอง และเหลือวงเล็บ p บวก q ด้านล่างเหลือเลขห้าช้อยไหนครับ คำตอบข้อนี้คือช้อยสี่ครับเก่งมาก ข้อ สี่สิบแปดครับจุฬา รีบคิดนะฮะ อย่าเพิ่งตัดทอนนะครับยังตัดทอนไม่ได้นะครับ อ่าพร้อมครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษก่อน a b กำลังสองส่วน c หารเปลี่ยนเป็น คูณ กับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษ ดีมากครับ วิชาการวันนี้ดีจริงๆสุดยอดเลยเนี่ยนี่ถือว่าเขาประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะ เนี่ยได้แค่นี้ สุดยอดแล้วครับสุดยอดแล้วคือจากเดิมเป็นเด็กที่คุยมากเมื่อวานวันนี้ ตั้งใจ อ้าวพร้อมกลายเป็น สาม เอ บี กำลังสอง C กำลังสอง ส่วนด้วยด้านล่างเป็นสองคูณ B คูณ C น้องๆครับ ข้อสี่สิบแปดนะครับชำเลืองไปดูช้อย O ตอบในรูปเศษส่วนได้เลย น้องเรียนแล้วครับในเรื่องนี้ยกกำลังฐานเหมือนกันหารกันเอาเลขช่างมาลบกัน สรุปแล้วด้านบนเหลือสามเหลือ A แล้วเหลือ B กำลังหนึ่งพอสองลบหนึ่งเหลือหนึ่ง สองลบหนึ่งเหลือหนึ่ง ด้านล่างเหลือเลขสองครับ คำตอบข้อนี้ตอบ สาม A B C ส่วนสองคำตอบข้อนี้คือช้อยสามครับชาวลานไซ ต่อไปครับ ข้อที่สี่สิบเก้าครับหน้าที่ของห้าสาม A กำลังสองลบ A ส่วนด้วย C กำลังสองลบ C คูณด้วย A C กำลังสอง ลบ A C ส่วนด้วย A ลบหนึ่ง หารด้วย A กำลังสอง ส่วนด้วย A ลบหนึ่ง อ่าน้องๆครับ A กำลังสองลบ A เนี่ย น้องครับมันมีสองพจน์แล้วก็มันมี A ร่วมกัน คืออย่างนี้ครับเวลาเราใช้คุณสมบัติการแจกแจงแล้วเนี่ยแล้วพจน์ใดที่มันหมดเกลี้ยงเลยเนี่ยต้องเขียนเลขหนึ่ง เพราะอะไรครับตรงนี้มี A อยู่สองตัวเราดึงออกมาตัวหนึ่งเหลือ A แต่ตรงนี้หมดต้องเขียนหนึ่ง เพราะ เวลาเรา A แจกแจงกลับเข้าไปเนี่ย มันจะต้องมีค่าเป็น A กำลังสองลบ A เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นนะครับเวลาเราดึงตัวร่วมดึง A ออกมาแล้วพจน์ใดหมดเกลี้ยงนะครับต้องเขียนหนึ่ง ต้องเขียนหนึ่ง เพราะเวลาแจกแจงกลับเข้าไปมันจะได้เหมือนเดิม ต่อไปนะครับพอเราดึง C ออกมานะครับพจน์แรกเนี่ยจะเหลือ C หนึ่งตัวส่วนพจน์ที่สองเนี่ยก็จะหมดไปก็ต้องเขียนหนึ่งเหมือนเดิม ต่อไปนะครับเรามีอยู่สองพจน์ สองพจน์เนี่ย เรามี A ร่วมกันหนึ่งตัวครับ และยังมี C ร่วมกันอีกหนึ่งตัว เราดึง A กับ C ออกมา ทำให้พจน์แรกเนี่ย A หมดไป C กำลังสองจะเหลือ C ตัวหนึ่ง แต่พจน์ที่สองเนี่ยน้อง A ก็หมดไป C ก็หมดไปเขียนเลขหนึ่ง ส่วนด้วยด้านล่างเหลือ A ลบหนึ่งเหมือนเดิม หารเปลี่ยนเป็น คูณ กับ A กำลังสองส่วน A ลบหนึ่งเป็น A ลบหนึ่งส่วน A กำลังสอง เตรียมตัวตัดทอนนะครับ สองคนนี้ประสบความสำเร็จแล้วครับ ที่มานั่งข้างหน้า เตรียมตัวตัดทอนครับจุฬา เป็นตัวตัดทอนครับ C ลบหนึ่งตัดทอนกับ C ลบหนึ่ง A ลบหนึ่ง ตัดทอนกับ A ลบหนึ่ง C กำลังหนึ่ง ตัดทอนกับ C กำลังหนึ่ง สรุปแล้วด้านบนจะเหลืออะไร A คูณ A ลบหนึ่งคูณ A ตรงนี้เป็นหนึ่งแล้วนะครับ A คูณ A ได้ A กำลังสองคูณด้วย A ลบหนึ่ง ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเหลือ A กำลังสอง ข้อนี้จึงเอา A กำลังสองกับ A กำลังสองมาตัดกัน เด็กมวครับคำตอบข้อนี้ตอบ A ลบหนึ่ง เด็กมวครับข้อสี่เก้าตอบช้อยสี่ครับ ต่อไปครับเปิดหน้าต่อไปครับ